สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทาง TANGTHAI.ALIVE39 นะคะ พบกับ Toyota Pretty แตงไทยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ แตงไทยก็จะมาแชร์ความลับค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่จะกำลังเดินทาง แล้วกังวลว่าเราจะต้องเผื่อเวลาไปเท่าไหร่นะคะ เราจะต้องต่อคิวเยอะไหมในการเช็คอินค่ะ คนจะเยอะหรือเปล่าจะทันไหมจะตกเครื่องหรือเปล่านะคะ หมดปัญหาค่ะ เดี๋ยวแตงไทยนะคะ จะมาแนะนำ trick ค่ะ การเช็คอินออนไลน์ค่ะ เราเช็คอินออนไลน์ไปก่อนเลยนะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปต่อคิวยาว ไปแข่งกับคนอื่นค่ะ หากท่านใดที่ต้องโหลดกระเป๋านะคะ เราก็เผื่อเวลาโหลดกระเป๋าไปค่ะ แต่ท่านใดที่ไม่ได้โหลดกระเป๋านะคะ ก็ถือ e-ticket เดินขึ้นเครื่องไปได้เลยค่ะ ประหยัดเวลาอีกด้วยนะคะ
เรามาเริ่มกันที่เข้าเว็บไซต์กันก่อนนะคะ เข้าไปที่ Google ก่อนเป็นอันดับแรกเลยค่ะ เพื่อ search หาเว็บไซต์ที่เราจะเข้าไปเช็คอินออนไลน์นะคะ
และก่อนที่เราจะสามารถเช็คอินออนไลน์ได้เนี่ย เราก็จะต้องมีเที่ยวบินก่อนนะคะ เราต้องมีการจอง Booking ก่อน แล้วก็มี Booking Reference นะคะ เพื่อที่เราจะได้นำข้อมูลตรงนี้ค่ะ ไปใส่ในการเช็คอินออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ได้ค่ะ เราไม่ต้องโหลดแอปใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เข้าไปแค่เว็บไซต์ของ Google เท่านั้นเองเลยค่ะ
สำหรับสายการบินที่แตงไทยจะมาสอนเช็คอินออนไลน์ในคลิปนี้นะคะ ก็คือสายการบินไทยสมายล์ค่ะ เดี๋ยวแตงไทยนะคะจะแปะลิงก์สำหรับเช็คอินของสายการบินไทยสมายล์เนี่ยไว้ด้านล่างคลิปนะคะ
เมื่อเรากดเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้ค่ะ เขาก็จะสอบถามข้อมูลการจองเบื้องต้นนะคะ เราก็จะต้องกรอกลงไปตรงนี้ค่ะ
ทางด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีไอคอนว่าเช็คอินออนไลน์กับจัดการการจองนะคะ อย่าลืมที่จะเลือกคำว่าเช็คอินออนไลน์ด้วยนะคะ
สำหรับช่องแรกนะคะ เขาจะเขียนว่าหมายเลขการจองค่ะ ช่องนี้นะคะ เราก็นำหมายเลข Booking Reference เนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ ลักษณะของ Booking Reference นะคะ ก็จะเป็นตัวเลขกับอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ปนกันนะคะ โดยประมาณ 6 ตัวแล้วแต่สายการบินค่ะสำหรับช่องที่ 2 นะคะ ช่องถัดมาใส่นามสกุลของผู้โดยสารหรือผู้ที่เดินทางทำการจองในเที่ยวบินนั้นค่ะ
เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดคำว่าเช็คอินค่ะ
จากนั้นเขาก็จะเด้งเข้ามาเปลี่ยนหน้าเข้ามาในเว็บไซต์นะคะ แจ้งข้อมูลและกฎข้อต้องห้ามต่างๆ ก่อนที่เราจะทำการบินค่ะ เราก็กดรับทราบไปนะคะ
ต่อมาค่ะเขาก็จะเด้งเข้ามาขั้นตอนที่ 1 ค่ะ การแสดงตัวนะคะ เขาก็จะโชว์ชื่อผู้โดยสารนะคะ หากจองเป็นกลุ่มเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาหมดเลยว่ามีกี่คน แต่ถ้าเกิดจองท่านเดียวหรืออยากเช็คอินแค่ท่านเดียวเราก็ติ๊กแค่ท่านเดียวนะคะ
เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดไปที่ยืนยันการเลือกค่ะ
จากนั้นนะคะหน้าถัดมาค่ะ เขาก็จะแจ้งสิ่งของอันตรายนะคะ จากนั้นเราก็แค่กดรับทราบอย่างเดียวค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนหน้าไปให้ หน้าถัดมานะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 ค่ะ สรุปเที่ยวบินการเดินทางนะคะ หน้านี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลของเที่ยวบินนะคะ ว่าจุดเริ่มต้นไปที่ไหนปลายทางคือที่ไหนเวลากี่โมง ชื่อผู้โดยสารทั้งหมดกี่ท่าน แล้วก็จะมีที่นั่งนะคะ รายละเอียดเที่ยวบินทั้งหมดที่เราได้ทำการจองไปค่ะ
เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะคะ เขาก็จะมีปุ่มสีเหลืองค่ะ เขียนว่ายืนยันการเช็คอิน ถ้าเราเช็คข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าถูกต้องเรียบร้อยดีนะคะ เราก็กดปุ่มยืนยันการเช็คอินได้เลยค่ะ
หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลผู้โดยสารนะคะ เขาก็จะเด้งมาขั้นตอนที่ 4 บัตรที่นั่งผู้โดยสารนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลว่าเราเช็คอินเรียบร้อยแล้ว เราต้องการจะรับ e-ticket ผ่านทางช่องทางไหน ว่าจะรับผ่านทางอีเมล หรือว่าจะเป็นไฟล์ PDF print เอานะคะ เราก็สามารถเลือกได้ในช่องทางตรงนี้เลยค่ะ หากเลือกรับบัตรที่นั่งผ่านทางอีเมลเนี่ยเขาก็จะมีช่องให้เรากรอกอีเมลของเราใส่ไปนะคะ ก็อย่าลืมว่าเราต้องกรอกอีเมลของเราให้ถูกต้องด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้รับบัตรโดยสาร แต่ถ้าหากเลือกรับเป็นพิมพ์บัตรผู้โดยสารนะคะ เขาก็จะส่งเป็นไฟล์ PDF มาให้ให้เราไปปริ้นนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เขาจะมีปุ่มสีเหลือง เขียนว่าพิมพ์บัตรที่นั่งค่ะ กดเข้าไปมันก็จะกลายเป็นไฟล์ PDF เราก็เซฟไฟล์เนี้ยค่ะ เอามาปริ้นได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของไฟล์ PDF นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลของผู้โดยสารนะคะ มีบาร์โค้ดให้เป็นตั๋วข้อมูลของผู้โดยสารเป็น e-ticket เลยค่ะ เมื่อเราเลือกช่องทางการรับบัตรผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเขาก็จะมีปุ่มสีเหลืองด้านล่างค่ะ คลิกคำว่าเสร็จสิ้นการเช็คอินค่ะ เว็บไซต์ก็จะเปลี่ยนหน้านะคะ ไปถึงขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่ 5 ค่ะ การเช็คอินสำเร็จ นั่นบ่งบอกว่าเราทำการเช็คอินออนไลน์สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเที่ยวบินภายในประเทศนะคะ สายการบินไทยสมายล์เนี่ยสามารถเช็คอินล่วงหน้า 24 ชั่วโมงก่อนการเดินทางค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับเคล็ดลับนะคะ การเช็คอินออนไลน์ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมสามารถนำเคล็ดลับที่แตงไทยไปบอกนะคะ ไปทำด้วยตัวเองได้รับรองค่ะว่า คุณจะมีเวลาให้เตรียมตัวอีกเยอะค่ะ ไม่ต้องไปกังวลเลยนะคะ ว่าแถวจะยาวไหมเราจะต้องไปแย่งกับใครนะคะ เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆนะคะ ที่แตงไทยนำมาฝากหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ติดตามช่องทางของแตงไทยนะคะ อย่างไรคลิปนี้แตงไทยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าแตงไทยจะพาทุกคนไปไหน ไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแตงไทย .alive 39 ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย